สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันพามาสัมผัสธรรมชาติ มาฟังเสียงสายน้ำลำธารที่น้ำตกที่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่มากที่สุด เรามากันที่น้ำตกห้วยแก้วตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เดินเข้ามาถึงแล้วนะครับ นิดเดียวเองครับ เมื่อกี้แวะซื้อหอมแดง มีรถมาขายนะครับ มาถึงแล้วครับ ตอนนี้น้ำตกห้วยแก้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปภายในกัน ด้านหน้าก็จะมีเป็นร้านขายของนะครับ แต่ตอนนี้ยังปิดอยู่
หอม หอมถูก
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อืม
โอ้โหหมามา
มีกรงเลยอะ มีกรง เกาะตรงนี้นะ
ไม่ได้
อ๋อแต่ไม่ใช่ที่นี่เนาะใช่ไหม เป็นยังไงไหม
นี่ครับ น้ำตกห้วยแก้ว เราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ
น้ำน้อยอยู่ น้ำเยอะก็น่าดูเหมือนกันนะเนาะ
อืม ตรงนี้ก็เดินลงไปได้
อืม
มันก็มีคนนั่งข้างล่าง หินใหญ่มาก
อืม
เนี่ย อยู่ข้างบนนะไง น้ำตก น้ำตกห้วยแก้วอยู่บริเวณทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพ อยู่ตรงด้านในของอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย จากอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยให้เดินเข้าไปทางบริเวณลานจอดรถ เพียงนิดเดียวครับ ก็จะพบกับธรรมชาติสายน้ำลำธารน้ำตก และป่าไม้บริเวณโดยรอบ
เป็นยังวาง
มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ ซ้ายมือวังบัวบานผาเงิบ เดี๋ยวเราไปด้านขวานะครับ จากสะพานนะครับ ตรงนี้ก็เดินไปได้ครับ ไม่ต้องไปเดินข้ามตรงนั้นนะครับ นี่ครับ น้ำตกห้วยแก้ว ส่วนใหญ่คนที่มาก็จะข้ามสะพานนะครับแล้วก็มาเดินข้ามตรงนี้ครับ แต่ว่าจริงๆเขามีทางด้านขวาให้เดินอยู่ครับ
ที่ เหยียบต้อง
ช่วงหน้าน้ำตรงนี้น่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเนี่ย
ไว้หมด
จุดชมผีเสื้อครับตรงนี้ มุมตรงนี้ก็สวยครับ นี่ครับมาเดินกันต่อครับ
เดี๋ยวก็รู้จัก เราก็ แต่เราให้
โอ้
ก็ไม่เอาแล้วนะ
เนี่ยยืนตรงนี้ก็ได้ เพราะตรงนี้ไม่ไม่เห็นน้ำตกนะ
ก็มันต้องขึ้นไปถึงมันจะเห็น ด้านนี้ไม่เห็นไม่ได้
อืมต้องปีนขึ้นไปตรงนั้นถึงจะเห็น
อืม
หรือรอตรงนี้ก็ได้
เออ ดี
ฝั่งนี้นั้นถ้ามุมนี้ยังไม่เห็นน้ำตกนะครับต้องขึ้นไปประมาณช่วงตรงกลางตรงนั้นครับ ถ้าท่านที่มาก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับในการ ปีนขึ้นมาตรงนี้ครับ ต้องขึ้นไปอีกครับตรงนี้ก็ยังไม่เห็น ประมาณนี้นะครับน้ำตกห้วยแก้ว น้ำตกห้วยแก้วมีความสูงประมาณสิบเมตรบริเวณโดยรอบเป็นลำธารไหลผ่านหินขนาดใหญ่เป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดปีมีแอ่งสามารถลงเล่นน้ำได้สันนิษฐานว่าน้ำในบริเวณนี้นั้นใสดั่งแก้วจึงพากันเรียกน้ำตกแห่งนี้ว่าน้ำตกห้วยแก้ว ต้นกำเนิดของน้ำตกห้วยแก้วเกิดจากตาน้ำบริเวณบ้านขุนช่างเคียนไหลลัดเลาะลงมาตามแนวเขา ลงมาสู่น้ำตกห้วยแก้วที่อยู่บริเวณด้านล่างของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เที่ยวไทยกันก็ได้พามาสัมผัสลำธารสายน้ำน้ำตกมาสัมผัสธรรมชาติใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่มากที่สุดที่น้ำตกห้วยแก้ว สำหรับคลิปหน้าเที่ยวไทยกันเราจะพากันไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเที่ยวไทยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ